สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel daddy cooking ครับวันนี้ Daddy มีสูตรขิงดอง3รสมาฝากเพื่อนๆกันครับเอาไว้ให้เพื่อนๆทานกับไส้กรอกอีสานแหนมปิ้งแหนมย่างหรือว่าจะทานเป็นเครื่องเคียงกับอาหารประเภทอื่นๆก็ได้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนครับทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาแค่วันเดียวก็สามารถทานได้แล้วนะครับตัวขิงเนี่ยมีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มแล้วก็มีเผ็ดนิดๆของขิงนะครับหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับแล้วที่สำคัญเนี่ยสีชมพูสวยๆก็มาจากสีของธรรมชาตินะครับไม่ได้ใส่สีหรือใส่สารใดๆเลยนะครับสะอาดปลอดภัยแถมเนื้อขิงเนี่ยก็มีความกรอบด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกเป็นขิงอ่อนทั้งหมด500 กรัมครับ ต่อไปเป็นน้ำมะนาวเราคั้นเอาแต่น้ำนะครับประมาณ4ลูกครับ ต่อไปเป็นเกลือ1ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปในส่วนของน้ำเชื่อมนะครับมีน้ำเปล่า500 มิลลิลิตรน้ำส้มสายชู100 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย350 กรัม เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรามาทำน้ำเชื่อมกันก่อนนะครับเราใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยน้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำตาลทรายครับ จากนั้นเราเปิดไฟแรงนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายละลายนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วเราพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ระหว่างรอน้ำเชื่อมเย็นนะครับเราก็จะมาปอกเปลือกขิงกันนะครับ ใครจะใช้มีดปอกก็ได้หรือว่าจะใช้ช้อนขูดแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเราใช้ช้อนขูดแบบนี้มันก็จะสะดวกนะครับไม่ต้องกลัวบาดมือด้วยแล้วก็ เปลือกของขิงเนี่ยมันก็จะ ออกได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเปลือกของขิงเนี่ยมันบางนิดเดียวเองนะครับเพียงแค่เราใช้ช้อนขูดๆเนี่ยมันก็ออกแล้วนะครับถ้าเราเอามีดปอกเนี่ยบางทีมันจะออกเอาเนื้อออกไปด้วยนะครับ เราก็ปอกเปลือกไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ที่เราใช้ขิงอ่อนนะครับเพราะว่าขิงอ่อนเนี่ยรสชาติความเผ็ดเนี่ยมันจะไม่มากนะครับเวลาเรามาดองเนี่ยมันก็จะเผ็ดน้อยแล้วก็กรอบอร่อยด้วยครับ นี่นะครับพอเราขูดออกมาแล้วมันก็จะได้สีขาวๆนวลๆแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาซอยให้เป็นแว่นแบบนี้ครับ จะหนาจะบางแล้วแต่ความชอบเลยนะครับแต่ถ้าเราซอยบางๆเนี่ยเวลาเราดองออกมาแล้วมันจะใสแล้วก็สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ซอยไปแบบนี้จนหมดเลยนะครับ ตัวขิงอ่อนเนี่ยเวลามันโดนกรดของน้ำมะนาวหรือว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูโดยธรรมชาติเลยนะครับเราไม่ต้องไปใส่สีเพิ่มหรือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ขนาด daddy หั่นนะครับตัวขิงเนี่ยมันก็ยังจะเริ่มเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วนะครับ พอเราซอยขิงเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาคั้นความเผ็ดออกจากตัวขิงกันนะครับ ขั้นแรกเราก็นำขิงที่เราซอยเสร็จแล้วใส่ในอ่างผสมครับ จากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปครับ เกลือเนี่ยจะช่วยคั้นเอาความเผ็ดความร้อนจากตัวขิงเนี่ยออกไปด้วยนะครับ เราก็คลุกเคล้าขยำไปเรื่อยๆจนเกลือละลายครับ เราจะขยำแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณสัก5นาทีนะครับเพื่อนๆค่อยๆคลุกเคล้านะครับอย่ากำแรงไม่งั้นเดี๋ยวขิงเนี่ยมันจะหักได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังมีความกรอบมีความแข็งอยู่นะครับเราก็คนแบบนี้ไปเรื่อยๆประมาณ5นาทีนะครับพอเราครบ5นาทีแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะทำให้ขิงเนี่ยเป็นสีชมพูครับโดยการใส่น้ำมะนาวลงไปครับพอเราใส่น้ำมะนาวแล้วเราก็คลุกเคล้าขยำแบบนี้ไปอีกสักประมาณ 1-2 นาทีนะครับตัวขิงเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีออกเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะพักขิงไว้แบบนี้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับเพื่อให้น้ำเกลือกับน้ำมะนาวเนี่ยมันทำปฏิกิริยานะครับขิงของเราจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วก็จะไม่มีความเผ็ดด้วยครับ พอเราพักขิงไว้แล้วประมาณ1ชั่วโมงนะครับสังเกตว่าสีของขิงเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็มีน้ำเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราลองชิมรสชาติเนี่ยขิงของเราก็จะมีความเผ็ดน้อยลงนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวแล้วก็มีความเค็มครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะบีบเอาน้ำเกลือกับน้ำมะนาวเนี่ยออกจากตัวขิงให้หมดเลยนะครับโดยการคั้นตอนนี้เราคั้นแรงๆได้นะครับเพราะขิงของเราเนี่ยมันนิ่มแล้วนะครับมันจะไม่หักแล้วครับเราคั้นน้ำเอาออกให้หมดเลยนะครับจากนั้นเราก็ใส่ในโหลแก้วของเราไว้ได้เลยครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือน้ำที่เราคั้นออกมานะครับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะนำน้ำเชื่อมมาเทใส่ลงในโหลของเราได้เลยครับพอเราพักน้ำเชื่อมจนเย็นแล้วนะครับเราก็นำมาเทใส่ในโหลขิงดองของเราได้เลยครับ เทใส่จนเต็มเลยนะครับ พอเทเสร็จแล้วเราก็กดตัวขิงเนี่ยให้มันจมอยู่ในน้ำเชื่อมนะครับจากนั้นเราก็ปิดฝาดองทิ้งไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเราก็นำมาทานได้เลยครับตัวขิงของเรามันก็จะมีความหวานเปรี้ยวเค็มแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆนะครับยิ่งเราดองนานขึ้นความหวานมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาไปทานกับไส้กรอกอีสานแหนมปิ้งแหนมย่างหรือจะไปทานกับซูชิก็ได้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วน1วันก็สามารถทานได้แล้วนะครับตัวขิงเนี่ยกรอบอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ